ล็อตต่อไปครับล็อตที่ 130 ครับ เป็นผลงานของนพรัตน์ ลีวิสิทธิ์ครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 45,000 บาทครับ หมายเลข 43 ครับ 45,000 บาทครับ หมายเลข 53 ครับ 50,000 บาทครับ หมายเลข 9 ครับ 60,000 บาทครับ หมายเลข 79 ครับ 70,000 บาทครับ 80,000 บาทครับ 90,000 บาทครับ 100,000 บาทครับ 110,000 บาทครับ 120,000 บาทครับ 130,000 บาทครับ 140,000 บาทครับ 150,000 บาทครับ 160,000 บาทครับ 170,000 บาทครับ หมายเลข 9 ครับ 180,000 บาทครับ 190,000 บาทครับ 200,000 บาทครับ 220,000 บาทครับ 240,000 บาทครับ 260,000 บาทครับ 280,000 บาทครับ 200,000 หมายเลข 79 ครับ 300,000 บาทครับ 320,000 บาทครับ 350,000 บาทครับ 380,000 บาทครับ 380,000 บาท หมายเลข 9 นับครั้งที่ 1 ครับ 400,000 บาทครับ 400,000 บาทครั้งที่ 1 ครับ 400,000 บาทครั้งที่ 2 ครับ และ 400,000 บาท หมายเลข 79 นับครั้งที่หมายเลข 9 ครับ 420,000 บาทครับ 450,000 บาทครับ 450,000 บาทครั้งที่ 1 ครับ 450,000 บาทนับครั้งที่ 2 ครับ และ 450,000 บาทนับครั้งที่ 3 ครับ ยินดีด้วยครับกับหมายเลข 79 ครับ